ตรงครับดีๆครับอยู่ตรงครับขาวันนี้จะมาทำการฝึกหัดพลทหารนำนะครับเราจะเริ่มจากท่าวิดพื้นก่อนให้ข้อมันใหญ่นะครับ
โอ้โหข้อใหญ่นี่
20 รอบเองเร็วๆปฏิบัติ20 รอบลงดันพื้น
อะไรล่ะ
เออ
เอ้ยอะไร
ดันดังด้วยดันดังด้วยครับดันดังด้วย
เอา
ดันดังด้วยไหวดันดังไงดันดังด้วยเร็วเอาไป
หก หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่
เอาไปอีกครั้งแล้วไป
7 8 9
โอ้
หนาว
เดี๋ยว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 
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
11 2
เจเคเอลดี
เริ่มดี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 นี่คือการฝึกจริง
14 15 16 17 18 19 20
ต้องเริ่ม โอ้โห
โอ้โห ไอสัตว์
ดีมากนี่คือทดสอบแบบทดสอบของร่างกายนะครับเพื่อจะให้ข้อมันใหญ่เพื่อจะได้ไปถือปืน
เอาถือปืน
หนักๆอ่ะลูกต่อไปนะอันนี้ข้ามไปนะ
รางวัล
รางวัล
นี่คือรางวัล
เอาแล้วเนี่ย
ถือไว้ถือไว้นะนี่คือรางวัลเนี่ยไอ้เหี้ยติด
เฮ้ยยังไงดิ
ถือไว้ดีนะไม่ได้โยนนะ
ห้ามโยนนะ
ถือไว้เลย
ถือไว้
ใจถึงๆหน่อย
ห้ามโยน
ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันอยู่นี่แหละครับผมว่า
ไปแล้วกู เจ็บอยู่กูวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว คือ
โอ้
การทดสอบจริงนะนี่คือการทดสอบจริง
สดมากโอ้สไตล์ลัด
โอ้ดีมากเก่งมากพลทหารนำ เก่งมาก
ไม่แตกครับ
โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ต้องใส่ต้องจุดเดียว
อ๋อจุดนี้เหรอเอางั้นเลยเหรอ
ถือว่าเก่งมากแล้ว
ว่าเก่งมากนะแค่นี้
ที่ใจถึง
นี่คือระเบิดปลอมนะ
ระเบิดปลอม
ระเบิดปลอมแต่ถ้าเป็นของจริงนี่คุณจะลีลาไม่ได้นะคุณต้องรีบแกะถอดเลยนะงัดออกเลย
ไม่อันนี้มันเปียก
กู
อันนี้คือเราเอามาวัดใจคุณนะ
ใช่เพราะว่าใจคุณนะแต่คุณยืนนิ่งได้ไงเนี่ยระเบิดแตกใส่มือคุณจะทำไงเนี่ย
ต้องถอดสลักระเบิด
ไม่รู้ครับ
มันตายเลยนะเนี่ย
ไม่ผมคิดว่าจะผมจะให้ถึงตอนนี้ผมก็โยนใส่
โอ้
ดีมากดีมากดีมาก
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่คือพลทหารกล้าหาญของเราพลทหารนับนี่คือฝึกขั้นตอนแรกเองนะ
มัน กันตอนแรก
ถือว่า
ยังเหลือ
โอ้โห
สอบผ่าน
อีกเยอะ
เยอะ
ไปพอแล้ววิ่งออกสนามสัก10 รอบไป
มันนี่มันมีสนามก็อยู่นี่ครับ
นั่นแหละวิ่งไปนู่นเลยไป
ไปวิ่งไปนู่นไป
นี่ไปไหนครับ
วิ่งไปนู่นปฏิบัติวิ่งแล้วปฏิบัติ
ไปวิ่งไปเลย โอ้ท่าวิ่ง โอ้โหไอ้สัตว์เนี่ย